เดี๋ยวจะเข้าตัวอำเภอพยุหะคีรีนะครับ ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เช็งนะครับ
เจ๊เชงเจ๊เชง
เดี๋ยวลองดูว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งพยุหะคีรีมันจะเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอพยุหะคีรีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารเช้าสักหน่อยนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านไม่ได้นะมีน้ำจิ้มด้วยครับน้ำจิ้มเลย ลอง ซุปนะครับ แบบ ได้กลิ่นของเนื้อเลยฮะ ลองดูครับว่าเนื้อเป็นไง แต่ว่าโอเคครับ อร่อยมาก กรอบดีครับกรอบดีมาลองชิมน้ำจิ้มบ้างครับ จิ้มเลย น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลย พวก เครื่องอะไรพวกนี้ให้ดีมาก
แทบไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงแค่แบบเหมือนจิ้มกับน้ำจิ้มเล็กๆพอให้ได้รสเปรี้ยวรสเผ็ดหน่อยๆถ้าท่านไหนผ่านมาแถวนครสวรรค์นะครับแวะได้เลยครับร้าน ดีครับ confirm เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารเช้าวันนี้เดี๋ยว เราจะเดินทางกันต่อจุดหมายต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ทั้งนี้ทุกท่านสามารถรับชมคลิป ฉบับเต็มๆได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ